สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันใน สอง หัวข้อก็คือ หน้าที่การจัดการคลังสินค้าอย่างที่ เจ็ด และ แปด โดยหน้าที่การจัดการคลังสินค้าอย่างที่ เจ็ด ก็คือ การเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ในคลังสินค้า การเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ในคลังสินค้าสามารถพิจารณาจากข้อมูลโครงการประเภท ธุรกิจ ประเภทสินค้า ข้อมูลด้านโลจิสติกส์ เพราะว่าการเลือกอุปกรณ์นั้นจะมีผลต่อการสร้างกำไรทางธุรกิจในทันที และต่อมาเราจะมาต่อกันในหน้าที่ของการจัดการคลังสินค้าอย่างที่ แปด ก็คือ การควบคุมการปฏิบัติงาน การควบคุมการปฏิบัติงานในคลังสินค้าต้องพิจารณากิจกรรมต่างๆ อย่างละเอียด เก็บข้อมูลทั้งกายภาพของงาน และข้อมูลเชิงปริมาณ ซึ่งจะวัดจากประสิทธิภาพของงานในแต่ละกิจกรรม ประสิทธิภาพของคลังสินค้า ในการที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดทุกกิจกรรมของโลจิสติกส์ต้องมีการดำเนินอยู่ในระดับความเหมาะสม โดยเฉพาะในเรื่องของ หนึ่ง การเคลื่อนย้ายสินค้าที่มีระยะทางยาวเกินไป สอง การใช้ประโยชน์จากปริมาตรคลังสินค้าน้อย สาม มีต้นทุนเวลาที่เสียไปจากการใช้เครื่องจักรเก่าที่ขาดประสิทธิภาพ สี่ ท่าขนถ่ายที่ใช้ในการรับและส่งสินค้าไม่เหมาะสม ห้า ระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้ไม่ทันสมัย การวัดประสิทธิภาพของคลังสินค้า การวัดประสิทธิภาพของคลังสินค้า สามารถพิจารณาได้หลายแบบดังนี้ หนึ่ง อัตราส่วนผลิตผล ซึ่งเป็นอัตราส่วนของผลผลิตที่ได้ต่อปัจจัยการผลิต เช่น จำนวนสินค้าที่คนงานสามารถขนได้ต่อชั่วโมงการทำงาน สอง อัตราส่วนที่ใช้ประโยชน์ ซึ่งเป็นอัตราส่วนของกำลังการผลิตที่ใช้ไปต่อกำลังการผลิตที่มีอยู่ เช่น จำนวนชั่วโมงแรงงานที่ใช้ไปต่อจำนวนชั่วโมงแรงงานทั้งหมด สาม อัตราส่วนของผลผลิตที่ได้จริงต่อผลผลิตมาตรฐาน เช่น อัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นจริง ต่ออัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ที่กำหนดไว้ โดยการวัดประสิทธิภาพทั้งสามแบบนั้น ก็จะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ซึ่งจะสามารถใช้ได้ตามความเหมาะสมของแต่ละธุรกิจ โดยการจัดการที่มีประสิทธิภาพที่ดีนั้น จะช่วยให้เกิดประโยชน์ต่อคลังสินค้าดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงการให้บริการลูกค้า เพราะว่าการขนส่งดีขึ้น ความผิดพลาดลดลง รอบเวลาการสั่งซื้อลดลง สอง เพิ่มความถูกต้องแม่นยำของสินค้าคงคลัง สาม มีการใช้ประโยชน์จากพื้นที่และปริมาตรคลังสินค้าเพิ่มขึ้น สี่ ผลผลิตและประสิทธิภาพของแรงงานเพิ่มขึ้น เพราะจำนวนสินค้าที่พนักงานลำเลียงจัดเก็บและนำออกมาเพิ่มขึ้น